เปิดประสบการณ์ใหม่และสานฝันให้กับสาวหล่อ กับกางเกงทอมรุ่นใหม่ เป็นไอเทมที่จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด แบรนด์จิโอไอรุ่น Long Love รหัส C47 เราจะมาเริ่มกันที่ 3 ข้อดีและ 1 ข้อเสียของรุ่นนี้กันเลยนะคะ 1 เลยค่ะ รุ่นนี้แกนกลางของแท่งเอ็นนะคะ จะมีข้อต่อหรือที่เรียกกันว่ากระดูกงูค่ะ สามารถบิดหมุนหรือว่าดัดงอได้ทุกองศาทุกท่วงท่าเลยค่ะ 2. รูปร่างและสีของเนื้องานนะคะ ออกแบบมาได้สมจริง ทั้งรอยย่นตรงปลายหัว และรอยเส้นเลือดที่นูนเด่นออกมาอย่างชัดเจนค่ะ 3. ตัวกางเกงทอมรุ่นนี้นะคะ สามารถยืดขยายได้มากถึง 10 นิ้วค่ะ และรองรับน้ำหนักได้มากถึง 60-90 กิโลเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อเสียกันบ้างนะคะ กางเกงทอมรุ่นนี้นะคะ จะมีขนาดที่จำกัดอย่างที่กล่าวไว้ค่ะ น้ำหนักที่มากหรือว่าน้อยกว่าพิกัดก็จะไม่แนะนำค่ะ กางเกงทอม C47 ตัวนี้นะคะ ผลิตจากซิลิโคน TPE เป็นเกรดที่ใช้ในทางการแพทย์ ปลอดภัยและไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ก่อให้เกิดการแพ้หรือว่าระคายเคืองผิวนั่นเองค่ะ เรามาดูในส่วนของขนาดของ C47 กันบ้างนะคะ ความยาวทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 7 นิ้ว เส้นรอบวงนะคะ 4.6 นิ้วค่ะ น้ำหนักของตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 936 กรัมค่ะ และรอบเอวนะคะจะอยู่ที่ 33.5 นิ้วค่ะ และยืดได้มากถึง 40 นิ้วค่ะ สวมได้ตั้งแต่น้ำหนัก 60-90 กิโลค่ะ วิธีสวมกางเกงรุ่นนี้นะคะ ให้สวมแบบปกติเหมือนกางเกงในทั่วไปได้เลยค่ะ ตัวกางเกงนะคะจะมีความยืดหยุ่นสูง และเก็บงานรอยต่อด้านข้างของซิลิโคนได้อย่างแนบเนียน สวมแล้วไม่ระคายเคืองผิวค่ะ โปรโมชั่นสุดพิเศษจากทางร้านนะคะ สั่งซื้อ C47 นะคะ จากราคาปกติ 4,590 บาทนะคะ ลดเหลือเพียง 2,590 บาทค่ะ และทางร้านนะคะจะมีของแถมเป็นเจลหล่อลื่นนะคะ ปริมาณ 200 ml ราคา 350 บาทฟรีไปเลยค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถแอดเบอร์แอดไลน์ตามข้อมูลที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ และหากว่าอยากจะชมสินค้าเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ www.moham.com เป็นแหล่งรวมอุปกรณ์เซ็กทอยมากกว่าพันรายการ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ